สวัสดีครับเรากลับมาพบกันแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวโมเดล Styling One Piece นะครับก็จะวันนี้ก็จะเป็นตัว เอส หมัดอัคคีนะครับเป็นพี่ชายของลูฟี่นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดด้วยนะครับ เรามาดูตัวกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็สวยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นชุดของมันนะครับชุดของมันก็มีซาโบ มีอะไรโคล่าแล้วก็ไอ้นี่ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไร ชูก้าตัวนี้มันชื่อชูก้ามีเขียนบอกอยู่นี่ว่า ข้างในนะครับก็จะ เป็นแผ่นนะครับนี่ ก็จะเป็นแผ่นประกอบนะครับบอกวิธีการประกอบนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไฟมันนี่นะครับเห็นไหมไฟมันอะถ้าเราซื้อซาโบมาซาโบจะไม่มีไฟนะครับแต่ว่าเราต้องซื้อตัวนี้แล้วก็เอาไฟตัวนี้ไฟ S เนี่ยไปให้ซาโบนะครับ คือมันไม่แถมมาให้นะครับก็คือไฟ S สามารถใส่ให้กับซาโบได้ ต่อไปเรามาดูวิธีการประกอบนะครับ เริ่มจาก หยิบ S ขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้มีดนะครับประกอบตัวตรงเอวมันก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราประกอบตรงอื่นก่อนมันจะประกอบยากนะครับ ต่อไปหมัดนะครับหมัดเราก็อย่าเพิ่งไปใส่นะครับใส่อันนี้ก่อนใส่ไฟก่อนนะครับ ให้ไฟมา2อันนะครับ เอาไฟใส่เข้าไปตรงแขนนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงแขนมันดีกว่านี่ detail แขนมันนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สวยนะครับถึงแบบ เข้าใจนะเมื่องานมันเล็กนะครับได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะครับ ส่วนตรงไหล่ครับก็สวยเลยนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเห็นอยู่แล้วเราค่อยดูก็ได้นะครับ ประกอบเข้าไปก็จะได้ ท่านี้นะครับ ต่อไปก็ ไฟอันนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ เราประกอบกับฐานก่อน แล้วก็เอาไม้เนี่ยนะครับ ไม้ค้ำนะครับก็จะเสียบตรงรูนี้นะครับเสียบตรงก้นมันนะครับ กดไปก่อนนะครับกดเข้าไปแล้วก็ค่อยเสียบตรงก้น ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับไฟก็ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงแขน ขวานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เท่เลยนะครับสำหรับเอสหมัดอัคคีนะครับผมพูดเลยว่าแบบเอสหมัดอัคคีนะมันจะมีอยู่แค่2งานเท่านั้นนะครับที่แบบที่ผมว่าสวยอ่ะมันจะมีงานนี้นะครับแล้วก็อีกงานหนึ่งมันก็จะเป็นแบบงาน Styling Action หรือ Attack อะไรสักอย่างนี่แหละ นั่นแหละมันจะแบบเป็นท่าไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครั้งหน้านะครับ ส่วนเอสงานอื่นนะผมว่าแบบไม่มีสวยสักตัวเลยนะครับคือไม่มีเลยอ่ะ นี่เรามาดู detail กันนะครับดูเริ่มจากส่วนข้างบนก่อน ครับหน้าตาก็ดูดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับงานนี้ ส่วนตรงอกนะครับ ก็ดูสวยนะครับ อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ หมวกก็ลงรายละเอียดมาดีนะครับ คือแบบได้แค่นี้ก็ดีแล้วอะดูดิ ขนาดแบบ ปากยิ้มอย่างเงี้ยยังมีเลยนะครับ เดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อนมันเกะกะนะครับ ลูกประคำอย่างเท่นะครับ ลายสักหนวดขาวอย่างเฟี้ยวนะครับ กางเกงก็ดูดีนะครับ รอยสักนี่เนียนเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นแบบที่มันเป็นรอยๆไหมครับ จริงๆมันเป็นทุกตัวนะ ผมซื้อแบบนี้มา2ตัว นั่นแหละเป็นเหมือนกันเลย เหมือนกันเด้เลยนะครับ ส่วนตรงขานะครับ อันนี้แบบถ้าทำสีทองหน่อยก็น่าจะดีนะครับ อันนี้แบบเหมือนสีของผมมันจางๆ หรือว่าเหมือนเขาทำมาอย่างนี้ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมว่ามันก็เป็นตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมซื้อมามือหนึ่งด้วยนะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเอสมาดาคี ไฟมันก็สามารถใส่ไว้ตรงไหล่อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ปกติผมก็ใส่ไว้ตรงไหล่นี่แหละ ผมไม่ชอบใส่ไว้ ฝั่งนู้นอะมันมองไม่เห็นอะผมให้มันยืนข้างๆนะครับ นี่มันใส่ไว้อย่างนี้มันจะได้ดูแบบ ไฟใหญ่ๆนะครับ แล้วผมก็ยังมี S อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผม มีประวัติครับ อันนี้คือสีพิเศษนะครับ คือตอนแรกอะผมเจอคนขาย180ใช่ไหมแล้วผมก็แบบกำลังจะซื้อเลย แต่ว่ามีคนซื้อแต่หน้าผมไป ผมก็เลยรอผมก็แบบ ทักไปขอซื้อต่อไอ้คนนั้นนะไอ้คนนั้นแม่งบอกแม่งซื้อมา600ทั้งที่ผมเห็นแบบราคามันแค่180อะ ผมก็เลยแบบไม่คุยกับแม่งเลย ผมก็เลยแบบรอส่องมันเวลามันโพสต์ขายใช่ไหม พอมันโพสต์ขายประมาณเดือน2เดือนมั้งแล้วมันก็โพสต์ขายผมก็เลย ให้เพื่อนผมมาทักมันไปซื้อนะครับ ก็ได้ในราคา250 บาทนะครับ ก็ถือว่า ก็ได้อยู่อ่ะ มันก็หายากระดับหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้คือแบบสีมันตกหมดแล้วไง เนี่ย เห็นไหมมือส้มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าคือมันสวยนะครับ แถมไฟมันก็หายไปอันนึงด้วยนะครับ แต่ว่าสีมันจะเงากว่านะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู แล้วก็ดูตรงฐานก่อน ตรงฐานนี้มันจะเป็นแบบดำทึบเลยนะครับดำไปเลยอะ แล้วมันจะเขียนว่าโปรโตกัส DS นะครับ ก็คือแบบสวยมากคือเท่ๆอะผมอยากได้ ก็เลยซื้อมานะครับ กว่าจะได้ตัวนี้มาคือแบบลำบากมาก เรามาดูความต่างกันนะครับ ความต่างก็จะประมาณแค่สีนะครับ อย่างอื่นก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ เนี่ย แค่สีไฟสีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ต่างอยู่นะครับ ตรงแบบหัวไหล่นะครับ โปรโตกัส DS เดี๋ยวแป๊บนึง ผมเอาออกให้นะครับ นี่อันนี้มันตัวหนังสือเล็กกว่านะครับอันนี้ตัวหนังสือใหญ่ นี่แล้วก็สัญลักษณ์หนวดขาวนะครับ ก็ คนละสีนะครับ แล้วก็ใหญ่เล็กนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ก็สวยนะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ แต่ สำหรับสีพิเศษเนี่ยก็จะหายากหน่อยนะครับ เนี่ยผมซื้อตัวนี้มา2ตัวเลยแล้วก็ผมก็ เอาไฟของตัวเนี้ย ไปใส่ให้ซาโบนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะตัวที่ผมขายไปอ่ะนั่นแหละผมใส่ให้ซาโบผมก็ขายแบบไม่มีไฟไป ในราคา100เดียวนะครับ แต่มีคนซื้อไปแล้ว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว เอสหมัดอัคคีนะครับ ก็ดูเท่มากเลยนะครับ เอสหมัดอัคคีก็งานอื่นผมว่ามันไม่เท่เท่านี้แล้วจริงๆ ไม่เชื่อลองแบบหาซื้อมาเทียบได้เลยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็มีรูปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ
Monster kill. Monster kill.